เอาละครับ สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม eFootball PES 2025พอดีลูกค้าคนเดิมคนที่แล้วเขา บอกว่าถ้าปีเตอร์เช็คมาจัดให้ผมหน่อยนะพี่ แล้วเขาก็มาจริงด้วยครับ เดี๋ยวตัดไปตอนผมเปิดเลยละกัน
A few moments later.
เอาละครับก็มาแล้ว 8,700 ไม่กะเหมาครับ ผมรู้ดวงผมดี แค่นั้นแหละ ปีเตอร์เช็คโอ้ยเขาสุ่มไป2ทีแล้วเหรอ
Oh my God!
พี่แล้วมัน350ตัวเหมือนเดิมเลย ขอเลื่อนดูแพ็คมั่งนะครับว่ามีอะไรมามั่งไม่ค่อยได้เข้าเกมเลย เปิดฟรีเปิดของเขาได้ปะ มึนได้ไหมไม่มึนดีกว่า อุ้ยแพ็คเขียว อันนี้ย้ายไปอยู่ปารีสแล้วเหรอ หาว่าอยู่ไหนมาวะเนี่ย มาครับ3ตัว ฟานเคนบาวเออร์ปีเตอร์เช็คแล้วก็อะไรไม่รู้ครับ แต่เขาต้องการปีเตอร์เช็คนะวันนี้196อายุ30จัดไปครับ900ทองแรก900ทองแรก ฮึบ มืดเอ้ยมีแสง เอ้าไอ้เหี้ยหน้าตาเหมือนฟานเลย ใช่ฟานปะวะ ทีแรกอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยรหัสเขาแม่งเอาเรื่องแท้ ฟานไมเคิลบาวเออร์ออกทีแรกอีกแล้วครับ เป็นไงสุดยอดที่สุดในโลกแล้วมือผม เฮ้ยแต่เขาอยากได้ปีเตอร์เช็ค ขอปีเตอร์เช็คได้เป้า ไป โอ้โหมืดตึ๊บ รอดูได้ปะเผื่อฟุกโอ้โหแม่ง มืดจริง ไปก่อนเลยครับ ปีเตอร์เช็คต้องมาแล้วเฮ้ยเหลือ 6,900 ทีที่3ครับ ที3ว่ายังไงไป แม่ ผ่านไปก่อนครับเจมส์ดิสัน แม็กนิสัน 6,000 ทอง ได้อีกประมาณ 5-6 ที 5-6 ทีนี้ต้องได้ละ เนี่ยแต่ต้องสุ่มอีก11 ครั้งไงประเด็นอะ ให้มันจบที่รุ่นเราเฮ้ยไอ้เหี้ยมีพุ แต่ ขอบสนามมันแม่นี้เลยวะ มาปะ ฮึบ โอ้โหหลอกกูได้เหี้ยคุณมีหลอกผมได้ไงเนี่ย ไม่ไหวนะ เฮ้ยปีเตอร์เช็คแม่งออกยากจังอะ มึงจะมาเฟี้ยวกว่าเอโต้เหรอ ไม่รอบนี้ทองน้อยกว่าทองเหลือ ทองเหลือนี่แหละ ใช่ไหมไม่ใช่ด้วยไอ้เหี้ยซานโช เฮ้ย ทองเหลือ เฮ้ย เติมผมทีเดียว 3,000 กว่าบาท epic 4ตัวมาแล้วปะ ผมเปิดให้ด้วยนักเลงพอ มาดิปีเตอร์เช็คสูตรนี้ กดปีเตอร์เช็คแล้วก็ออก ไปครับอีก9ไปไหมไอ้เหี้ยแม่งหลอกตัวเองด้วย ผมอัดไว้นานละ เพิ่งมาพากย์เสียงทีหลัง เฮ้ย ไม่ใช่ประตูอะใช่แล้วแต่ไม่ได้ต้องการตัวเนี้ยไอ้เหี้ยอีก3ทีทุกคน เหี้ยผมเข่าอ่อนแล้วเนี่ย อีก3ที เหี้ยเหลือ2แล้วเฮ้ย โอ้ยเหี้ยนึกว่าไฟในสนามอย่างนั้นเวรเอ้ยหลอกกูโคนามิ พี่โค เหลืออีก2ทีพี่ ใช่ไหม2ทีใช่ไหมใช่จริงด้วยอึ๊บมีผู้ อึ๊บ โอ้โหเหี้ยกอร์ดอน กอร์ดอน ไอ้เหี้ย หายละ ได้900ทองอีก ทีเดียวดูทรง ที่สุดท้าย <laughs> ทองเหลือไม่เป็นไรหรอกมั้งเขาไม่โกรธผมหรอก นี่มีผู้ โอ้โหเฮ้ยฟินเลิฟ600ทอง นี่เขาไม่อยากได้ฟิตเขาอยากได้ปีเตอร์เช็คไง แล้วแม่งเอาฟานให้เขาเฉย ไป100ทองสุ่มไว้จะหมดอ่ะ เผื่อดวงดีวะเฮ้ย
What? What the fuck?
ผมว่าต้องลองไปส่งต้องลองสุ่มทีละ100ทองดูมั่งล่ะครับ ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย เจออะไรอยู่ ผมไปละบ๊ายบายจุ๊บๆไปเจอกันครับ ก็มือก็ยังดีเหมือนเดิมนะ3,000ก็ได้ epic 4ตัวมีตรงไหนนะมั่งล็อกให้ด้วยไปละบ๊ายบาย